สำบายดี สวัสดีเอฟซีเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวก้อยอีกแล้วพี่น้อง สาวก้อยห้วยยางเนาะ มื้อนี้พามาเลาะ มาเลาะหยังบ่ฮู้ มาเลาะโคกเลาะป่าคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มีภารกิจคือเก่าหั้นแหละพี่น้อง หลังจากที่ว่าน้องๆ ไปโรงเรียนเบิด มื้อนี้สาวก้อยก็สะท้อนแหน่เนาะ เพราะว่าขึ้นรถไถนาเฮาพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็อยู่โนนหรือว่าอยู่ป่าเนาะ ปกติเพิ่นเฮ็ดไร่อ้อยพี่น้อง เพราะว่าอ้อยมันกะตัดเบิดแล้วเนาะ เบิดเซ็นสัญญาแหละ เพิ่นก็ได้เฮ็ดบ่อนเลี้ยงงัวเลี้ยงหมอพี่น้อง บางคนก็เฮ็ดฮั้วไว้เนาะ ส่วนบางคนก็ยังบ่ได้ทันเฮ็ด เฮากะแล่นผ่ากลางไร่อ้อยเพิ่นเลย เพราะว่าสาวก้อยมีหน้าที่ไปเกี่ยวข้าวอีกแล้วพี่น้อง บ่ได้ไปเลาะซื่อๆ ดอก ไปกับพ่อน้องออยคือเก่า แล้วก็กับพ่อใหญ่เฮาคือเก่าคือเดิมพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปพู้นแหละมื้อนี้ ไปนาน้อยเฮาเนาะ หรือว่านาใกล้ๆ บ้าน เขาเอิ้นนาท่งกลางเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ทางกลาง <laughs> กลางบ้านแล้วก็กลางนาเด้ซะ <laughs> รถก็สะท้อนมึงเด้ <laughs> สิไป โอ้ย ไปอยากม่วนนำกัน มาเด้อ มาเด้อ พ่อน้องออยเป็นซูเปอร์คือเก่า โอ้ เข้าทางหน้าตาพี่น้อง ผู้ข้างหลังสาวก้อยพู้น แหนมมันก็สิไกลเลย โอ้
ทันได้เกี่ยวเนาะ
ยังบ่ทันได้เกี่ยว เป็นข้าว 11 เนาะ เดี๋ยวสาวก้อยก็สิพาไปเบิ่งไปชม สาวก้อยก็ยังบ่ได้เห็นอันข้าวที่ว่าสิไปเกี่ยวนี่ ได้ยินแต่คนเว้าว่าข้าวนาเจ้าสุกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมว่างามปานใดเนาะ เพราะว่าเฮาดำกับน้องปานีเป็นคนถ่ายเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันเลย ตอนนี้เฮาก็มาฮอดนาแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็จอดรถไว้ในฮ่ม ฮ่มคูนพี่น้อง ป๊าด แม่น บรรยากาศ มีคนลักเกี่ยวข้าวสาวก้อยและสองคน <laughs> ทีมงานเก่าทีมงานเดิมเพิ่นก็มาเกี่ยวซอยพี่น้อง เพราะว่านาสามไฮ่เนาะ แต่สาวก้อยสิให้เบิ่งบรรยากาศ นี่เนาะพี่น้อง ผู้เพิ่นแล้วแหละไฮ่นะ ไฮ่น้อยตัวนั้นเนาะ เพิ่นแล้วเลย ยังไฮ่นี่บัดนี้ บ่ต้องแดดเดียวแหละ เอาเมือคาบนี่เลยแหละ เอาผ่อนเลยไว้พ่อใหญ่ แม่น เอาแบบฮุบมัดฮุบมัดเลย <laughs> เอ้า ได้หน่อไม้มาแกงพร้อมพี่น้องเอ้ย นี่หน่อไม้ไล่ พอดีแหละ เอามาแกงกินเนาะ ได้บ่จิหล่อเพิ่นกะ จิหล่อเพิ่นกะได้ โอ้ยเนาะ อู้ หมากคูน <laughs> ข้าวสาวก้อยสะบัดงามแท้ อะไรล้มก็ถึก <laughs> โอ้ย ผักขะแยงอ่อน เก็บผักขะแยงก่อน คักอีหลีนี่ ฟู ฟู พี่น้อง ป๊าโธ่ งามอยู่เนาะ ป๊า สาวก้อยบ่คิดบ่ฝัน เพราะว่ามาดำหั้นนะพี่น้อง มาดำมาตงมาแต่งแบบคือเฮ็ดคือบ่อยากนี่หั้นนะ บัดเป็นหมาก จักงามบ่งามเบิ่งดูผู้ ป๊า สะบัดหลับแหละเนี่ย ปลุกให้ตื่นก็บ่ตื่นนะนี่ฮะ บ่ ลุกนะแม่ <laughs> บ่ ในนี่แหละมันเช็ดมันจวายแล้วนี่ยังบ่ได้ตื่นอยู่ <laughs> ป๊า ข้าวสาวก้อยล้ม ป๊า ไฮ่นี่งามอันนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวก้อยสิพาไปเบิ่งไฮ่นี่ โอ้ยเนาะ เสียหลายเติบ ข้าว 11 แล้วนี่พี่น้อง แต่ว่าน้ำมันยังหลายบ่จักเนาะ โอ้ ผู้ได้นาสาวก้อยฮอดหั่น ฮอดแต่ข้าวสีเหลืองๆ ตัวนี้ แล้วก็เลาะๆ มานี่ เพิ่นก็เกี่ยวแล้วแล้วไฮ่น้อยตัวนี้ ยังไฮ่นี่ ได้หลายเติบอยู่ดอกเนาะพี่น้อง ได้อยู่ดอกรถหนึ่งเนาะ พี่ โอ้โห <laughs> ไก่ก็เก็บพร้อม <laughs> ควายจิหล่อบ่ เด้ควายนี่ นี่ควายจิหล่อพี่น้อง ยามนี้เนาะ แบบจิหล่อมันก็ออก ว้า จุนพูนจุนพูนอยู่ทุกคน นี่ นี่พี่น้อง
บ่ได้ โอ้ย ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
มาเด้อพี่น้อง เกี่ยวข้าวซอยแน่
คือบาดนี้
พ่อน้องอ้อยเฮ็ดบ่เป็น เมียว่าให้ถ่ายก็จับโทรศัพท์ซื่อๆ หรอก บ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย
ไปกดกล้องอีกเนี่ย
เพิ่นบ่เคยเฮ็ดแล้วเพิ่นก็บ่จัก มาเด้อ มาเด้อ ไผใจดีมาเกี่ยวข้าวซอยสาวก้อยแน่ ยังหลายอยู่ มื้ออื่นก็บุกอีกทางนั้นเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ฟ้าวเกี่ยวนำน้องอ้อยหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ลูกหั้นแหละ
บ่หลายก็ซอยวิดบ่อนให้มันพอดอก
บ่หลายก็วิดบ่อนอันนอนบ่ตื่นหั้นแหละ นอนก็บ่ได้ลุก เป็นไง เจ็บมือ เจ็บมือยังถือ หญ้าเขาก็ ทางหน้าแล้วเบิดแล้วบ่ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ ทางนี้ยังหลายอยู่เด้อ เบิ่งแน่นี่ พอน้องอ้อยได้เป็นมือกล้องมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อย่าตกใจเด้อ เห็นกระเป๋าใหญ่กะตกโทรศัพท์ ถ้าบ่ถือ พัดย่านโทรศัพท์แบบตกหั่นตกนี่ หนักคักอยู่เนาะพี่น้อง หนักบ่อีพ่อเฒ่า งามอยู่เนาะ
งาม งาม
ไปแน่ทางพ่อไปฮะ เกี่ยวกับอีพ่อ
เกี่ยวกับม่วนเนาะ เขา
พอดีแถบนี้เนาะ ข้าวขาวเอามาแต่นำเขาผูกแนวมันค่ะ เอาข้าวปลูกนำเขาเจ้า บ่อนหว่านหั่นน่ะ ถ่ายไปก่อน <laughs> ค่อยบ่ได้เอาออก ได้เท่าไหร่
ข้าวหยอดออกบ่คัก บ่งาม
นี่พี่น้อง บ่อนปวกกินมันก็สิแบบเหง้ามันตายเนาะ หมากมันก็สิบ่เบ่งบ่ตึงปานใดเนาะพ่อ พ่อเฒ่าว่าดำคือบ่อยาก นี่ก็หมากเข้าได้ผู้ <laughs> มาเด้อ มาเด้อ เกี่ยวข้าวสาวสาวก้อยนี่ น้องๆ ไปโฮงเฮียนเบิดมื้อนี้
กะเย็นกะยางครับ หมากมันฮวง
ดำ
งามเนาะ
คือบ่ได้อยาก
กกงาม ฮวงงาม
น้องอ้าย ดำแล่น
เออ แล่นแล้วเนาะ <laughs> ใส่รถแล่นบ่ เออ
เออ เฮาดำมื้อเดียวเฮาก็เมือเนาะ แล้วแหละ พ่อเฒ่า นะพ่อเฒ่าค่ะ พากันย่างกายมา พ่อเฒ่าว่า แล้วแล้วดำนาแล้วแหละ เอาแล้ว
ซักลงเลยเถอะ หยอดบ่ออกเด้ หยอดบ่ออก
เจ้าดำแนวใดลาวอะ
หยอดบ่ออกว่าซักลุงเอานะ เออ หยอดทำอิดฮะ บัดมาไถดำบัด
มันบ่ออกบาดนี้ บ่ แล้วซุมข่อยอันหยอดบ่ออก แล้วซุมข่อยบัดนี้ ไถใหม่ได้บัดนี้ค่ะ
ไถดำใหม่ หลกกล้านั่น
หลกกล้าออกบาดนี้ หลกออกไปให้มันเองนี่แหละดำ
<laughs>
บ้า ว่าพี่ช้างแท้ ตอนนี้เฮาก็ลงไฮ่ที่ 3 กันแล้วเนาะพี่น้อง เมื่อยหลาย <laughs> แล้วแหละเนาะไฮ่นะ ไฮ่ที่สาวก้อยเกี่ยวไฮ่เทิงนะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาลงข้าวงามๆ กว่าหมู่พี่น้อง มาเบิ่ง งามแฮงอีหลี ปลุกให้ลุกก็บ่ลุก สายก็ยังบ่ลุก <laughs> ถืกข้าวล้มบาดนี้ เพราะว่าเป็นข้าวนาหว่านพี่น้อง
โอ้ หว่านมาแล้วเขา
ข้าวนาหยอดหั้นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วเฮาก็มาดำใส่เนาะ มันบ่ออก แล้วเฮาก็ดำสามใส่ มันโลดเป็นว่าสิ ทั้งล้มทั้งหยังอึกกระทึก ซ้ำซ้อนบ่หรือมันหยัง แม่กับลูกแล้วนอนกล่อมกัน บัดนี้บ่ลุก โอ้ย งานนี้ตายแน่ๆ เจอข้าวล้มอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวดำข้าวหยอดสนั่นหวั่นไหวอยู่นำกัน มันฮ้ายกันนอน กองจุนพูนอยู่
ตื่นอีก โอ้
ป้า นี่นะ นี่นะ สู้ชีวิตแฮงอีหลีบาดนี้ พ่อน้องออยมัดไปนำก้น โอ้ เพิ่นมัด เฮาก็เกี่ยวแล้วก็พอดีมัดแล้วก็พอดีขนขึ้นรถเลยนะพี่น้อง
แบบนี้เอาไปเหง้าเว้ยมา
บ่ต้องเอาเหง้าได้ <laughs> ตีนง่ายขึ้นแล้วก็เกาะ ตีนง่ายขึ้นแล้วก็เกาะ
เอาขึ้นอีกแล้ว
<laughs> สู้ๆ สู้ๆ <laughs> พ่อน้องออยก็มัดแล้วก็ปิ้นหมากมันขึ้นเนาะ เพื่อเฮาได้เกี่ยวแล้วมันก็สิแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย แม่น ให้เบิ่งหมากใกล้ๆ งามหรือว่าส่ำใดนี่ นี่ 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 งามแฮงเนาะ หมากใสคักเลยเนาะพ่อใหญ่ ข้าวขาวเฮาสิเอาแนวมันได้นี่ค่ะ เพราะว่าข้าวมาแต่บ้านโคกพู้น เอาไว้นำ บัดปีหน้าละหาข้าวปลูกเนาะ
ผู้มัดก็แนมหน้าแนมหลังบ่ หมู่บ่ไปซอย
<laughs> มัดผู้เดียวแนมไปแนมมาอยู่ติ
ก็แนมหาหมู่บ่เข้ายุ่ง
<laughs> บ่เดินแล้วบาดนี้ ข้าวบัดข้าวยุ่งหั่นเด้ เพิ่นมัดแล้วเพิ่นก็สิตั้งขึ้นแบบนี้เนาะ เฮามัดแล้วตากหมากมันพี่น้อง
ข้าวยุ่งมันยังได้มาเฮ็ดยุ่งเนาะ
หนักหมาก หนักหมาก <laughs> ผักขะแยงอ่อนงามงามนี่สาวก้อยสิเก็บเอาพี่น้อง สิเกี่ยวเอาโลด อ้ายอย่าตั้งจะผักขะแยงข่อยกว่า ข่อยสิเก็บเอา คักอีหลี งามงาม เอาเป็นลายเป็นลายไป ตายแน่ๆ สาวก้อยมื้อนี้ เจอข้าวสู้กลับแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ข้าวล้มมันนี่นะ มันต้องมาแน่งบาดนี้ เจอข้าวสู้กลับไปบ่ได้เลยบาดนี้ เฮ็ดอะไร ฮะ โอ้ย เจ็บเบิดแอวนี่ ข้าวหว่านข้าวดำมันก็ถึก เจอข้าวสู้กลับเลยพี่น้องเอ้ย ปู แต่เฮาก็บ่ยอมแพ้ เฮาสู้ข้าวอีก <laughs> มา มาพี่น้องมาซอยแน่ เจอข้าวสู้กลับอีกแล้ว ไปบ่รอดสาวก้อย บัดนี้มาน้องมาแน่ง โอ้ ข้าวสู้กลับ <laughs> ข้าวล้ม อ้าว โอ้ย ไฮ่ทำอิดคือลงมาไฮ่ที่สองที่สาม แล้วจนจะตายบาดนอก อ้าว โอ้ย ผู้ ไฮ่สุดท้าย เทิงใหญ่เทิงล้ม แล้วอยู่บ่ นั่งอีกแล้ว หยุดอีกแล้วพี่น้อง นาไฮ่เดียวนี่บ่แล้วจักเทื่อ <laughs> บ่แล้วยังข้าวล้ม สาวก้อยก็นั่งนอนไปนำมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ย เมื่อยเด้ เบิ่งแน่ สอดของกันมาหน่องมาแหน่งเนาะ ของแนวข้าวหว่านข้าวหยอดผสมประสาน จักได้ดำเอาอีก นั่งหยุดพักผ่อนอีกก่อนพี่น้องเอ้ย เอาอีกจักยกหนึ่งกว่าสิได้แล้ว พ่อน้องอ้อยก็มัด เริ่มจ้อเข้ามา จ้อเข้ามาแล้วพี่น้อง ผู้ เพิ่นก็มัดคนเดียวเนาะ เฮาเกี่ยวสี่คนพี่น้อง ยังบ่ได้ไปได้มานี่ได้เนี่ย นี่ ข้าวมันยุ่งเนาะ ข้าวแบบมันข้าวเป็นหมากกล้าก็แม่น แล้วก็ข้าวดำก็แม่น ผสมประสานกัน เจาะตัวหนึ่งยังตัวหนึ่ง ข้าวมันข้าวล้ม บรรยากาศตอนนี้น่ะเศร้าลง เศร้าลงแล้ว เมื่อย มา มาพี่น้องมาเกี่ยวข้าวซอยสาวก้อยแน่ ข้าวล้มนี่ ตอนนี้สาวก้อยก็ขึ้นแต่เกี่ยวข้าวแล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าข้าวเฮากันแล้วเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเฮากะสิพาพ่อแม่พี่น้องขนข้าวใส่รถอีกเนาะ เพราะว่าสิเมือเด้พี่น้อง เมือนาท่งน่ะเนาะ เฮากะสิขนข้าวบัดนี้ พ่อใหญ่เพิ่นกะมัดข้าวเนาะ เพิ่นกะมาซ่อยมัดข้าว เพิ่นกะมัดข้าวก่อนบาดนี้ ส่วนพ่อน้องออยขึ้นไปเอารถพี่น้อง ผู้แปลงรถ เดี๋ยวเฮากะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมว่าเฮาสิได้น้อยได้หลายปานใดเนาะ นา 3 ไฮ่น้อยพี่น้อง เย้ แล้วแล้ว เดี๋ยวเฮากะสิขนข้าวใส่รถเนาะบัดนี้ ตอนนี้พ่อน้องออยกะแก่ข้าวกำลังสิแล้วแหละเนาะพี่น้อง เฮากะได้บ่เต็มรถปานใดเนาะ เพราะว่าข้าวนา 3 ไฮ่ เดี๋ยวเฮากะสิได้พาพ่อแม่พี่น้องกลับบ้านแล้วบัดนี้ นั่งเลี้ยงควายพ่อใหญ่ทางหลังนี่ <laughs> ควายตู้พ่อใหญ่นี่ <laughs> ควายตู้นี่ประมูลราคาดูพี่น้อง ให้เท่าใดนี่ 10 ล้าน เป็นเงินบาทกะเท่าใด 20,000 บาทเนาะพี่น้อง พอซื้อบ่นี่นี่
ว้าย
สาวก้อยอยากได้เด้ คันมีเงินเด้สิซื้อเอาเบิ่ง สิซื้อไปเลี้ยงอยู่มื้อหน้ากับน้องออย พอได้จูงเนาะพี่น้อง ลมพัดเย็นวิวๆ ผู้ลมแฮงแฮง เดี๋ยวเฮากะสิได้เมือแล้วเนาะพี่น้อง บัดนี้เพลเลย กินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้เฮากะอาจสิบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง ฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม เข้ามาเป็นกำลังใจสาวก้อยเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเด้อ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวก้อยห้วยยาง สำบายดี